สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ
ตัว
อยู่กับผม PEACEADAY EVIL System วันนี้จะมาเล่นกับหนอคุณไหนหนอคุณ
จอย
ไหนหนอคุณเอาหน้าออกมาดิ เอาหน้าออกมาดิ พูดหน่อยพูดหน่อย
อะไร
นั่นน่ะเอาหน้ามาดูดิหน้าหนอคุณเป็นยังไง มาเอามาดูดิ นี่นะเพื่อนผม เป็นนักเลงด้วยนะเนี่ยใส่เสื้อกระหนก
<laughs>
เนี่ยนักเลงนะเนี่ย ถือไม้เบสบอลไล่ตบคนอื่นเนี่ยคนเนี้ย
มาดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยนักเลงจริงอ่ะ อย่างนี้ต้องเสื้อแอมนูบ เสื้อแอมนูบใส่เอโกเองนักเลงพอเอ้ย อย่า
เอฟ
แอบ กูก็แอบเหมือนกันนั่นแหละ วันนี้ก็จะมาแอบเพื่อนนะเพราะเพื่อนผมเป็นนักเลง
มาที่ถิ่นเหรอคุณดีบอกเลย
โอ้โห เฮ้ย เนี่ยนั่นนักเลงนักเลงพอนะเสื้อแอมนุ
ไปไปเลยไปเลย
เฮ้ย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  นักเดินเฮโร่นักเดินเอ้ย เชฟคลับ เชฟอะไรวะ เชฟคาบาคาดาบะ
บอกคุณได้ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
เชฟคลาคาปลาคาบะ
เชฟคาบาคาดาบะหรือเปล่า เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งนักเลงนักเลงอย่าพึ่งเปิดการ์ดก่อนนี่เฮ้ยเฮ้ย เปิดการ์ดก่อน การ์ดยังไม่หมดเลย
ตีหมา ตีหมา
เพื่อดูครับถ่ายคลิปนักเลงเอาไปให้ตำรวจดูนะเอาไปลง YouTube นะ เดี๋ยวขอเปิดการ์ดก่อน ขอเปิดการ์ดก่อน อย่างนี้ไม่ใส่เสื้อนู้อ่ะจะได้นักเลง เดี๋ยวก่อนเลยเฮ้ย เปิดการ์ดอยู่แหวะ
โดนโดนโดนทีเดียวคุณกลับไปอยู่ที่โคไซดอน
<laughs> โดนทีเดียวกับอยู่ในโมเสดอน มาไหม ไม่มาแล้วโอเค มารีวิวสัตว์เลี้ยงกันนะอันนี้เป็น กวางยักษ์กวางยักษ์นี่นะคุณนักเลง นักเลงนะอันนี้กวางยักษ์สิสถานเรดโบว์ อันนี้ ตัวอะไรวะ ค่ะ โอ้ย ตัวหยังบ่ฮู้เด้อ ไปนึงนักเลงอย่าเพิ่งขอขายก่อน เข้าใจไหมอย่า ยังไม่ได้ขายของเลย ขอขายเบลลอตก่อนมันเต็ม โอเค เฮ้ย
ตีดึงตีดึง ตีโดน
อุ้ยอย่า
น้ำตักเลย
โดนหัวอุ้ย
ตีโดนแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวไปนึงไปเข้าโรงพยาบาลก่อน เหมือนคลิปนี้ จะไม่ได้มา อะไรกำจัดเบลลอตแล้วเหมือนจะมา วิ่งหนี นักเลงมากกว่าละ มึงใครน่ะนักเลงใช่ไหม โอเครักษาตัวเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้หายดีมากเลย สลับก่อน เฮ้ยเดี๋ยวดูการ์ดก่อนดี แอบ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 อุ้ย
มัน
อุ้ยเหี้ย ประเด็น ยังไม่โดน
ไปเจ็บสาหัสเลย โดนแล้ว
เออ
โดนแล้ว
โอเค เข้าโรงพยาบาล
สมมติผมก็รออยู่หน้าโรงพยาบาลนะ
ขับรถวีปอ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  ถึงโรงพยาบาลเข้ารักษาตัวได้ โอเครักษาตัวเสร็จ อย่าเอ้ย ยังวิ่งไม่ได้เลย
บอสพี่จะมา
รักษาตัวอีกรอบหนึ่ง
บอสพินมา
เอ้ยบอสจะมาไปหนึ่ง มาเอ้ยยักษ์เลงอย่าช่วยตีบอสก่อน บอสจะมาแล้วนะอาจจะเป็น ตัวกาก ไม่ต้องอาจหรอก
เชฟ
เชฟคาบาคาดาบะ มันก็ตัวกากเลยนะ
เชฟปากกระเดา
เชฟปากกระเดา
เชฟปากกระเด็ก
มา
เชฟปากกระเด็ก
ตัวที่500
ตบโต๊ะ
แม่งไม่ติดสถานะเลย เอ้ยมิสเตอร์แครอท โอ้โห
มิสเตอร์แคเล
มิสเตอร์แครอทโคตรแรงเลย เฮ้ยใครมันให้พี่เนี่ย อันไม่เอาเถอะ อันนี้ยังไม่มีเอ้ยอย่าเพิ่งนักเลงอย่าเพิ่ง ขอดูนี่ก่อน ขอเปิดไข่ก่อน ขอเปิดไข่ก่อนไอ้สัส อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ ได้รถซาลาเล่ว่ะ ตัว
ไม่เปิดกล้องอ่ะ
เปิดกล้อง ปุ๊บ โอเคขอเปิดอีกอันนึงอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะขอสุ่มตัวก่อนอย่าพึ่งนะ โอ้ยโอ้ย เอามาหา จีราฟอะ เอ้ยเอ้ย แค่มองเฉยๆไม่ได้หาเรื่องดู ขอดูการ์ดก่อนเอ้ย ทำยังไงดีทุกคน
สมมุตินักเลงก็อยู่นี่นะ
นักเลงมันกั้นสะพานไว้อะเฮ้ย มันอยู่ตรงนี้เลยรีบวิ่ง ไปแล้วไปแอบก่อนไปแอบก่อนไปแอบก่อน ไปแอบก่อนไปแอบก่อน เอ้ยมันยังไม่เห็น เชี่ย เชี่ย
ครับ
ว้าว
บอกว่า
นักเลงยังไม่เห็นนะตอนนี้เราต้องแอบเราต้องซ่อนตัวไว้ก่อน
ไม่รู้ พ่อบอก
เราต้องซ่อนตัวไว้ก่อนเพราะตอนนี้นักเลงมันอยู่นู่นนะทุกคนนะนู่นนะ ต้องซ่อนตัวไว้ก่อนนะถ้ามันเห็นเรานี่แย่เลยนะ
โอเค
ดูมันหันหลังนะ เดี๋ยวลองไปท้ามันหน่อยดิ เฮ้ยไม่เอาดีกว่ากลัว แอบดูตรงนี้แหละ ระหว่างแอบดูแล้วก็ เนี่ย นักเลงนักเลงมา นักเลงมา นักเลง
อะไร มันคนละเราวิศวะ
เออนักเลงมา
คนละวิศวะ
อ๋อคนละวิศวะ
วิศวะนี้ไม่ฆ่าคน
อ๋อวิศวะนี้ไม่ฆ่าคนโอเคจริงไหมเนี่ย ถ้าเห็นถือ
จะฆ่า แต่วิศวะกันเอก
ทำไมวิศวะ นี้ที่ไม่ฆ่าคนทำไมมันใส่เสื้อเหมือนวิศวะนั้นวะมันไม่ นี่แล้วว่าเราจะไป เป็นเพื่อนเขาดีไหมอ่ะเขาใส่เสื้อแบบวิศวะตอนนั้นน่ะที่เรา ได้เข้าโรงพยาบาล หลายรอบแล้วนะ ใช่ มันใส่เสื้อเหมือนคนนั้นเลยหมวกก็เหมือน ว้าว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  โอ๊ย เออขำฝากอ้อ น่ะ กลัวจริงอ่ะเฮ้ย มันมาดิ ไปนู่นเลยนะ มันเหมือนมันจะเห็นเราอ่ะ เฮ้ยมันเห็นนี่ มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น เราแอบอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัย ปลอดภัยหัวเฮ้ยมันถือกระบอง โอ้มันทุบเพื่อเรา
ตี
เอ้ยเราต้องไปทุบหัวมันทั้งหมดแล้ว
สมมุติอันนี้คือวิศวะ ที่อื่นนะ ตีกันอยู่
เฮ้ยดูวิศวะคนอื่นดิ มันกำลังตีกันอยู่อ่ะ เราควรจะไป ช่วยไหมช่วยฝั่งไหนดี ฝั่งพืชหรือฝั่งคน เอาฝั่งไหนไอ้ยี่ฝั่ง
ไอ้ ยัง สมมติหนูคงก็หยิบพีชตกน้ำนะ
เฮ้ย ตกน้ำเลย แล้วก็จมน้ำ
และหนูคงไปเห็นและหนูคงไปช่วย ชุบ
อึ๊บโอเค
ได้แล้ว
เอออย่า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  บานานิต้าดอลฟินิต้า คือคลิปเนี้ย เราแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะมีนักเลงอ่ะ
Frigo Camelo.
มีนักเลงคอยมา ป่วน ถ้าไม่มี ก็คงจะไม่บาดเจ็บหลายครั้งหรอกอุ๊ย มันจะเห็นไหมว่าเราอยู่ข้างนอกกระจกนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เฮ้ยยังไม่เห็นไม่เห็น
ฉันไม่ได้จะทำร้าย
ฮะ
เฮ้ย จะไม่ได้ทำมัน
อ่ะไม่ได้จะฆ่าเหรอ
สนุกแล้ว ไม่ได้จะฆ่า กับฐานก่อนละ
เอ้า ตอนนี้ เราจะเอานี่แล้วนะเว้ย การลุกลามสมองสีแดง ไม่รู้ว่าพวกนี้มีหรือยังแต่ลอง ดูนะ ไป มาเริ่มกันเลย ถึงเวลา ปล่อยให้พวกนี้มันต่อสู้กันไป ก็ มาเลยสมองแดง มาแล้ว ฆ่าได้เลยเว้ยพวก นี่นะมีตัวใหญ่ด้วยนะโอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่อะ
ตีอะไรอยู่อะ
ตีนูบ ตีนูบที่มันมีอะไรไม่รู้อะอยู่บนหัวแต่มันไม่ใช่พิซซ่า เลยหลายตัวเดี๋ยวเนี่ย
ยังร้องแห่ชน
มีทั้งตัวใหญ่ด้วยแล้วใครเข้ามาเนี่ยนักเลง
นักเลงนักเลง นักเลงตี
เฮ้ย มาเอามันคือนักเลงเหรอ สู้ได้ไหมนะเพื่อน มาทางนี้โบนิก้า โดนมิสเตอร์แครอทแน่ มันตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรครับพี่นี่คือตัว นูบินี่เคนตานี่นี่ เฮ้ยเจอนูบินี่เคนตานี่นี่ด้วย ส่วนเขากลางไหม มาดูดิ อุ้ย สวนกะจังเลย ทำไมสวนกะจังเลยครับเอ้ยก็อุ้ยอย่าไปว่าเขาดีกว่า อุ้มนูบนี่นี่เคนตัสนี่นี่นูบีนี่เคนตัสนี่นี่ เอ้ยนักเลงใจเย็น อย่า
เดี๋ยวขอไป
ชนะแล้วเว้ย
เช็คปกติ
เดี๋ยวเราไป หาเรื่องนักเลงดีไหม ตอนนี้รู้สึกว่าหมั่นไส้มันอ่ะมันเคยทำเราตกน้ำมาหลายรอบเออไม่ใช่ เคยทำเราหัวแตกมาหลายรอบแล้วนะเว้ย เอาเว้ย นี่มันไม่ตาย มันไม่เข้าโรงพยาบาล มันอยู่นู่นอยู่ เอ้ยมันเปิดการ์ดอยู่มันเปิดการ์ดอยู่ เอาอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเชี่ยอะไร
เนี่ย มันเปิดการ์ดอยู่ทุบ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  เออนั่นแหละเพื่อนทุบมันเลย ทุบมันเลยมันเป็นนักเลงนิสัยไม่ดีเออนักเลงมันก็นิสัยไม่ดีอยู่แล้วเนี่ย ทุบมัน ทุบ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 เออมันตามมาเร็ว มันทำมันแข็งแกร่งอย่างเงี้ย หลบตรงนี้แล้วกัน เอ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
นักเลงอะ
แกทำทำไม
โอ้ย
ฮะ
ไม่สมมุติว่าเป็นนักเลงที่เคยทำหัวแตกเข้าโรงพยาบาล ต้องแอบก่อนนะคนนี้มันโหดนะ หาเรื่องมันเอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว
มาดิ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว แอบอยู่ข้างบนน่าจะปลอดภัย ปลอดภัยไหมอะ เหมือนจะ ปลอดภัยไหมวะ อยู่บนนี้น่าจะปลอดภัย มันน่าจะไม่อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวจะอยู่ข้างในเฮ้ยเอ้ยอย่าตก ชิปตกโอ๊ยตกน้ำมันอยู่ไหนละ งั้นเราก็รีบขึ้นไปข้างบนก่อนไม่งั้นมันจะฆ่าเราเว้ยตกอีกแล้ว มันขึ้นไปอ่ะ เฮ้ยใจเย็น แล้วคุณ บอสตัวต่อไปคือดราก้อนคาเลลอน เอาพี่นะ
อ๋อ
เฮ้ย ไม่เอาไม่ให้นักเลงมาดิเฮ้ย ช่วยตีดราก้อนคาเลลอนหน่อย ที่จริงมันชื่อคาเมโลไม่ใช่เหรอ
จะได้ ดราก้อนคาเลลอนมาดูดิ
เออจะได้เหมือนกันเลย
มาดูดิ
ดราก้อนคาเลลอนคาเลลอนคาเลลอน มันชื่อดราก้อนคาเมโล ไม่ใช่เหรอดราก้อนมักกะโรนีน่ากินน่ากิน
ดราก้อนคาเลโลดราก้อนคาเลลอน
ดราก้อนเขามี เอ้ยเหี้ยนักเลง มาดินักเลงพอละ
ได้ก่อน
นักเลงเอ้า
นะ
ฮะ
พี่อย่าเพิ่งออกนะ
อือฮึ เหมือนเขาจะเน็ตหลุด
ไม่ได้เน็ตรูดด้วย
เขาเป็นไรไม่รู้นะเขาออกเองนะแต่เดี๋ยวเขาก็เข้ามาเนาะ เฮ้ยโล่งอกไปหน่อยนักเลงหายแล้ว สะใจจริงๆวู้ฮู้นักเลงหายไปแล้วเว้ย นักเลงหายไปแล้วเว้ย
นี่คือนักเลงในตำนานเขาจะมาแก้แค้น
โอ้นักเลงหายไปแล้ว ได้ข่าวว่าวันนี้จะมีนักเลงตำนาน ได้ปรากฏตัวที่นี่ไม่ใช่หรอ เราต้องรีบไปแอบก่อนที่เขาจะมาปรากฏตัวนะเหมือนเขาจะมาแล้วแหละตอนเนี้ย เหมือนเขาใกล้จะมาแล้วแหละ เหมือนนักเลงจะตามในตำนานผมได้ยินข่าวในทีวีอ่ะทีวีเนี่ย ทีวีตรงเนี้ย ทีวีตรงนี้แหละ เหมือนนักเลงในตำนานจะมาเฮ้ย ใช่เร็วนักเลงมาไปแอบก่อนไปแอบก่อน ไปแอบก่อนไปแอบก่อนแอบหลังรถ เชี่ยนักเลง เฮีย เดี๋ยวนะ
คือนักเลงตัวปลอมนะตัวปลอม
เอา เฮ้ยนักเลงตัวปลอมนี่เอา สมมติว่านักเลงตัวปลอมกากนะ
ตอนนี้
เฮ้ยทุบไม่ทุบเลยนักเลงตัวปลอม เอาตกน้ำ
ไปเปลี่ยนชุดมาใหม่ก่อน
บอกแล้วกากนักเลงตัวปลอมอ่ะ ต้องมีในตำนาน
ตัวจริงจะไม่เหมือนกันตัวจริง
ถ้ามีตำนานจะแต่งชุดเป็นยังไง
มันยังมีอกว่า กูชอบ
เหมือนนักเลงในตำนานเนี่ยดูข่าวดีเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะใส่เสื้อ คำว่ากูชอบ หอสระอี เขาบอกอะในข่าวอันนี้ไม่ได้ ใช่ไหมเฮ้ยมันมาแล้วนักเลงในตำนานหรือเปล่าดู เดี๋ยวดู ใช่ไหมใช่กูชอบอ๋อ ไงอยู่ชอบอีด้วย อย่านักเลงขอโทษ ทำอะไรผิดทำอะไรผิดเฮ้ย
ทำไม เลยนะ
เฮ้ย
เป็น
แอบ นักเลงตำนานหายไปแล้วแอบก่อน ข้างบนนั้นคงจะไปแอบข้างบนดีกว่า อุ้ย ไม่มีข้างบนอุ้ยดวงใจอะไรอยู่ข้างหลังกูเฮ้ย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 
และ
เอ้ย
ถ้า กัน
ณที่โรงพยาบาล เออเฮ้ย นี่มันโรงพยาบาลใช่ไหม ผมมาอยู่ข้างในนี้อีกแล้วโดนนักเลงในตำนานนั่นไงมันมาแล้ว มันอยู่หน้าโรงพยาบาลเลย จะรอดไหมเนี่ย
บุกเข้าไปในโรงพยาบาล
เอ้ ยเดี๋ยว
หัวทุกคนเลย
ถ้าโดนนักเลงในตำนานทุบอีกรอบหนึ่งคือคลิปจบ คลิปจบเลยนะโดนทุบอีกรอบหนึ่งอะ ตอนนี้ยัง เอาคลิปจบแล้ว โอเค คลิปนี้ค่ะ
นักเลงคนนี้ไม่ใช่ตำนานคนนี้ตำบล
ขอจบเป็น ขอจบอย่างเท่านี้ก่อนนะคลิปนี้ เพราะว่า นักเลงในตำนานมันชอบก่อกวนนะ โอเค เออนั่นๆอีกแล้วบายนะ อู้